พี่ครับดูในดิสคอร์ดผมมีคอสแฮร์ให้โอเคแมชบั้นเนี่ยดี๋ยวดีมากครับโอเคคอสแฮร์ okay. <c oughs> เดี๋ยวมันคือเป้า <c oughs> อะไรอ่ะมันคือเป้าอะไรวะเนะนี่ยคนคนไทยบอกครับคนไทยบอกครับ <c oughs> ใหญ่สวีปเปล่เป้าอะไรวะเนี่ย <c oughs> ต้องเล่นเหรอ คนไทยบอคนไทยบอคนไทยบอไม่อยากตอบเลยอนะ่ะที่ผ่านละอย่างน้อยก็มีโอกาสชนะมากกว่าคนเดียวอ่ะที่ผ่านละแพ้แล้วล่ะโอ้หน้าประตูบีสกินไหนดีอ่ะโอ้โหช็อปสกินแล้วเนี่ยทามดีกว่านะฮะวูดเดอะฮิล prepare for hellfire destroyed uh, that's done rena screaming last player standing ไม่ไหวอ่ะ uh, cool. one uh, enemy, enemy remaining Woo! ooh oh my god <laughs> one enemy remaining poke out blinded poke out blinded Work for <No. S 1> ลบไปถนน oh. <Team> <laughs> อะไรอะวิงแมนได้เป็นอะไรอ่ะ มิดโอ้ซีทีก็มีอ้าวชิบหายไม,มมีตัวผมเป็นตัวล่อ <laughs> Last ว e นเซ้งน yeah. ี่วันเซ้งเย้เฮ้ยทำไมมืออย่างนั้นน่ะเอ้าเอ้า